สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมรถสวยๆเข้าใหม่สักหนึ่งคัน คันนี้นะฮะเป็น โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ปี สองห้าสี่เก้า นะครับนะฮะคันนี้ก็เป็นรถที่ค่อนข้างสวยนะครับท่านใดที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะฮะระบบช่วงล่างต่างๆยังไงนะคะเดี๋ยวผมพาลองขับอีกทีหนึ่งนะฮะมาดูสภาพกันก่อนนะครับสภาพรถคันนี้นะครับสีสันค่อนข้างสวยเลยนะครับผมนะฮะอาจจะมีเคยเก็บบางชิ้นแล้วนะครับอาจจะมีเคยเก็บสีบางชิ้นอยู่นะครับผมแต่รถค่อนข้างบาง นะฮะสีสันบางสีสวยนะครับล้อยางเป็นยางแม็กซีดนะฮะยางแม็กซีดบาโวปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนะสองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด แสดงว่ายางตัวนี้จะใส่อยู่ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะฮะนี่ครับดอกยางแก้มยางสวยดอกยางลึกๆนะฮะดอกยางลึกๆเลยนะฮะบันไดข้างฝั่งนี้สมบูรณ์แบบนะฮะบันไดข้างสมบูรณ์แบบของเขาเลยสีสันบางๆนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่น V สามจุดศูนย์ V แรงม้าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า ภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คนขับนะฮะแผงประตูสวยคอนโซลสวยนะครับพวงมาลัยยังสภาพดีสวยไม่มีฉีกขาดนะครับผมนะฮะได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับข้างคนขับแล้วก็ที่คนขับนะฮะพวงมาลัยเป็น multifunction ปรับเสียงได้ control จับระยะทางได้นะครับส่วนเลขไมล์คันนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น กิโลนะครับเห็นไหมฮะ สองแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ สายพานหน้าเครื่องนะฮะสายพานราวลิ้นเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับนะฮะดูจากบิลลูกค้าก็มีนะครับเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็สายพานตัวหน้าเครื่องที่ใช้งานทั่วไปนะครับผมก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลยนะครับ กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับปรับแสงเรือนไมล์ได้นะครับผมกุญแจรีโมทมีให้หนึ่งดอกสำรองหนึ่งดอกนะครับเบาะนะฮะก็จะมีฝั่งคนขับตรงนี้นิดนึงนะฮะเวลาขึ้นลงก็ธรรมดาเบาะหนังแท้นะฮะตัวนี้ด้านบนเป็นหนังแท้ด้านข้างเป็นน่าจะเป็นหนัง พี วี ซี นะครับผมนะฮะก็จะมีปีนิดเดียวตำหนินิดเดียวนี้ สภาพนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับส่วนมากก็จะเจอแบบฉีกขาดกันเยอะไม่งั้นก็เปลี่ยนใหม่แสดงว่าถ้ามีการเปลี่ยนใหม่ก็แสดงว่านั่นคือการใช้งานค่อนข้าง เบาะโทรมที่เราไม่สามารถยอมรับได้นะครับผมนะฮะส่วนเล่มเอกสารนะฮะเราอาจจะไม่ดูชื่อนะครับแต่ว่า มาดูรายละเอียดนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าสี่เก้านะครับเล่มแทนรายการเต็มนะฮะเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะฮะอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผมนะฮะมีแค่นี้นะฮะรายการเต็มก็จะเป็นรายการต่อภาษีทั่วไปนะครับผมนะฮะ รถคันนี้นะฮะดูจากประวัติก็คร่าวๆ ก็จะอยู่เป็นของรถมือเดียวนะครับผมนะฮะ ส่วนภาษีคันนี้ปัจจุบันก็แค่ สามพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับเพราะว่า รถอายุมัน มันตอนแรกๆอ่ะจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน อยู่ค่อยๆลงมาปัจจุบันก็อยู่แค่ สามพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองส่วนความเดิมนะฮะความเดิมไม่ใช่เรื่องย้อนหลังนะฮะคือความเดิมของรถนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คเดิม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 นะฮะนะฮะ นะฮะนี่ครับโครงสร้างรถคันนี้เดิมๆบางๆสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับสีไม่เคยสาดสีเข้ามานะครับนะถ้าหา เอส ยู วี อยู่นะฮะ คันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะนี่มาดูทางด้านท้ายนะครับผม มาดูประตูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นี่ครับผมสวยเหมือนกันนะครับผมนะฮะสะอาดสะอ้านทั้งหมดพรมสะอาดสะอ้านเบาะหนังแท้สภาพดีนะครับผมนะฮะนี่ครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้การปรับพับเบาะยังอยู่นะครับขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหลังคาก็ พอได้นะครับดูได้อยู่นะครับไม่ได้สกปรกไม่ได้เป็นคราบมากมายนะครับนะส่วนการพับเปิดขึ้นลงนะฮะนี่ครับผมนะฮะ step นี้หนึ่งนะฮะสองแล้วก็ดึงตัวนี้แล้วก็พับแล้วก็จะเดินขึ้นแบบนี้นะครับนะฮะนะส่วนเอาลงก็ส่วนถ้าอยู่ด้านหลังนะฮะก็ดึงตรงนี้นะฮะมันก็จะเด้งขึ้นเองของมันพับ step ของมันเวลาลงก็หนึ่งนะแล้วก็สองนะครับก็ประมาณนี้ส่วนความเดิมนะฮะอันนี้เราพาดูเรียงนะฮะ นะจำสับสนไปแล้วนะครับ เดิมๆนะครับผมนะฮะได้เดิมๆเลย นะฮะ อ่าทีนี้มาดูทางด้านหลังนะครับผมนะฮะ มาดูทางด้านหลังนะฮะทางด้านท้ายทางด้านท้ายนี่ครับตัวนี้เป็นรุ่น V สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้นะครับผมนะฮะฝาหลังเปิดตรงนี้นะฮะนี่ครับผมนะฮะเสียงโช้คมีดังฝืดนิดนึงเดี๋ยวหล่อลื่นจาระบีนะครับน็อตฝาท้ายไม่แกะอันนี้เป็นคราบน้ำฝนตกนะฮะน็อตไม่แกะฝั่งนี้ชายเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนนะฮะเห็นไหมฮะฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะฝั่งนี้ก็เดิมเช่นกันนะครับผมนะฮะแล้วก็แผ่นก็อยู่ครบนะฮะสาซ่านเบาะก็สามารถปรับพับได้นะครับนะฮะสามารถปรับพับได้แบบนี้ก็มีขั้นตอนสติกเกอร์บ่งบอกอยู่นะครับนะฮะ อ่ะนะครับก็ปิดฝาท้ายลงนะครับเดี๋ยวดูฝั่งด้านนี้ครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะหยุดก่อน อ่ะทีนี้มาต่อฝั่งด้านนี้นะครับผมนะฮะ ทางด้านนี้นะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างเดิมบางราวตัวนี้มีมาให้นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นท็อปรุ่นท็อปเอ่อรุ่น V Auto โฟร์ นะครับก็จะมีราว rack หลังคาแล้ว เวลาเราจะใส่ของนะฮะเราสามารถใส่ rack ยึดได้ แล้ว rack พวกนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับผมนะฮะ ยาง ดี สี่ เส้นอยู่นะครับ ช่วงล่างนี่ครับแชสซงเอสซีสวยเห็นไหมฮะเห็นแชสซีไหมฮะแชสซีสวยไม่มีการพ่นมานะครับเดิมๆเลยฝั่งนี้นี่ครับนะฮะ เดิมๆนะครับผมนะฮะสติกเกอร์ฝั่งนี้ก็ยังอยู่เบาะสวยนะครับ ความเดิมเม็ดอาร์คนะฮะเห็นไหมฮะ อาร์คเดิมนะครับผมนะฮะ อ่า โอเคนะครับแล้วก็ ข้างประตูคนขับฝั่งคนขับข้างคนขับบ้างนะฮะข้างคนขับนี่กระจกไฟฟ้าลายไม้พวกนี้เป็นตกแต่งเพิ่มเติมก็สวยอยู่นะครับผมนะฮะนะฮะเป็นเกียร์ออโต้โฟร์วิวนะครับนะฮะเป็นเกียร์ออโต้โฟร์วิวฝั่งนี้ก็จะมีหนังฝั่งนี้แตกนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับไม่เยอะพวกนี้ก็ยังเป็นหนังแท้อยู่ส่วนความเดิมของเม็ดอาร์คนะฮะเห็นไหมฮะอาร์คเดิมทุกเม็ดนะครับผมนะฮะ อาร์คยังเดิมทุกเม็ดอยู่ อ่ะ ส่วน book service นะครับมีมาให้ครบนะครับผมนะฮะยังครบอยู่นะครับ นี่นะครับพวกนี้ก็ยังมีทุกอย่างนะครับ นะฮะ พวก book service ก็ยังพอเหลืออยู่นะครับผมนะฮะขาดพวกบัตรส่งงวดอะไรต่างๆนะครับผมนะ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนห้องเครื่องนะฮะดูห้องเครื่องเครื่องยนต์ภาษีคันนี้ก็อยู่ที่ หกแปดปีหน้านะครับปีหน้ากุมภาปีหน้านะครับนะนี่ครับมาดูทางด้านหน้า ทางด้านหน้าสวยนะครับไม่มีตำหนิไฟตัดหมอกมีครบไฟหน้าใสๆนะครับไฟหน้าก็ยังสวยอยู่เป็นไฟหน้าเดิมนะครับผมนะฮะไฟหน้ายังเป็นของเดิมอยู่ ส่วนในห้องเครื่องนะฮะ นะนี่ครับสวยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมน็อตไม่แกะนี่ครับบาร์โค้ดฝั่งนี้ยังอยู่เห็นไหมฮะบาร์โค้ดยังอยู่นะครับผมนะฮะ ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องยนต์เป็น วี เอ็น Turbo เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะฮะคานหน้าเดิมๆนี่เห็นไหมคาน R ชัดเจนนะครับผมนะฮะคาน R ยังชัดเจนอยู่แล้วก็หมุดเม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ยังเดิมเห็นไหมฮะ แต่พวกนี้เป็นคราบน้ำเฉยๆฝนตกนะฮะฝนตกทั้งวันเลยเมื่อวานนะฮะนี่ครับสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบนะครับน็อตดำนะฮะสติกเกอร์กันรอยอยู่ครบน็อตดำนะเลขคานชัดเจนคานหน้าเดิมๆบางๆไม่เบี้ยวไม่บิดนะฮะน็อตดำนะครับสติกเกอร์กันรอยอยู่คาน L ชัดเจนนะครับ อ่าเม็ดอาร์คเดิมเพจฝั่งนี้เดิมเห็นไหมฮะเห็นเพจไหมฮะ นะฮะ นี่ครับมกซุ้มซอกเดิมนะฮะฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมกันความกันความร้อนก็ยังเป็นของเดิมนะครับ โตโยต้าชัดเจนซีลเดิมนะฮะเห็นนะไล่ดูเป็นซีลเดิมของเขาอยู่นะครับผมนะฮะ ทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ นะสตาร์ทติดไม่ยากนะครับผมระบบสตาร์ทไดสตาร์ทดีนะฮะเครื่องยนต์ดีหัวฉีดดีอัตราเร่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับขี่เป็นอย่างไรมาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ แบตของเขาดีนะฮะแบตยังดีอยู่เห็นไหมฮะกำลังอัดดี นะครับผมนะฮะไม่มีไออย่างแน่นอนนะฮะทีนี้ดูหม้อน้ำหม้อพักน้ำนะครับเลขไมล์สองแสนห้าหม้อพักจะเหลืองประมาณนี้ถ้าเหลืองกว่านี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับผมนะฮะหรือว่าถ้ามันใสเกินไปนะฮะก็ไม่ใช่ระยะทางที่ ตามจริงนะฮะก็มีเหตุผลบ้างนะฮะอาจจะเป็นการเปลี่ยนที่การแนะนำนะฮะในการเปลี่ยนเพื่อไม่ให้แตกก็มีนะคะก็ดูจากสีเครื่องดูฟังจากเสียงเครื่องนะฮะ นะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินนะครับ หม้อน้ำก็ยังเป็นหม้อน้ำเดิมอยู่นะฮะ เครื่องยนต์เดินเรียบนะฮะทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับมานะฮะ มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับ มา ให้มือกล้องขึ้นก่อนนะฮะ ให้มือกล้องขึ้นก่อนนะฮะอ่านะฮะมือกล้องตัวจิ๋วนะฮะ ตัวดื้อเลยตัวนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปขับขี่นะฮะ ระบบ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับถ้ามีวันไหนว่างๆเดี๋ยวผมพาไปลองหาพื้นที่ลองนะครับนะฮะก็พื้นที่ลองเขาก็จะลองทั่วไปไม่ได้ลองโหดมากนะครับเพราะว่า รถออโต้โฟก็โดยเฉพาะรถแบบนี้นะครับ นะเราไม่ได้เอาไปลุยมากมายก็จะเอาไปใช้ในการขึ้นเขาเข้าพื้นที่บ้างนะฮะ นะ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็น นะฮะเครื่องเล่นใช้งานได้นะครับ multifunction ก็ใช้งานได้นะครับแต่เราจะไม่เปิดนะฮะ เห็นไหมฮะ ผม control ที่พวงมาลัยนะครับปรับเสียงเห็นไหมฮะที่อยู่ที่หน้าจอนะครับผมเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นอยู่ ลงมานี่นะฮะอันนี้ control ยังยังยังสามารถใช้งานได้นะครับที่พวงมาลัยนะฮะ ระบบแอร์เย็นปกตินะครับผมนะฮะ อ่ะลืมเปิด เอ ซี นะคะขออภัยด้วย นี่ครับผม เป็นออโต้นะครับผมนะฮะพาลองขับหน่อยนะครับขับขี่แบบธรรมดากันก่อนนะครับ อ่าเช็คเกียร์ว่าเกียร์ run ปกติไหมอัตราเร่ง ธรรมดาเป็นยังไงอัตราเร่งตอนเร่งแซงเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับผมอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะฮะส่วนมากก็ ราคามันสามารถจับต้องได้แล้วนะครับ ฟอร์จูนเนอร์ ตัวแรกนะฮะรุ่นนี้ตอนออกใหม่ก็น่าจะมีล้านสี่ล้านห้าหรือล้านสองประมาณนี้นะครับผมนะส่วนคันนี้นะครับปัจจุบันราคาก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างนะครับฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างก็จะมีน้ำมันเครื่องไส้กรองเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย เพลาหน้าแล้วก็เกียร์ โฟร์ wheel นะครับ ส่วนการจัดส่งคันนี้สามารถจัดส่งได้อยู่ที่ไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรนะครับ คือการส่งฟรีนะครับ ย้ำว่าคือส่งฟรี ส่วนท่านใดที่อยากให้ส่งนะฮะ มัดจำหนึ่งหมื่น ส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับนะฮะ หรือท่านใดที่สะดวกที่จะมาก็โทรสอบถามก่อนนัดก่อนว่ารถมีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดติดจองนะฮะผมก็จะให้มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาดูนะฮะผมจะไม่นัดสายซ้อนจะนัดทีละคนเท่านั้นเองนะครับ ไม่นัดซ้ำๆกันมาตัดหน้ากัน หรือใครมาก่อนถึงไม่ได้นัดมาดูรถก่อนก็ไม่สามารถที่จะขายให้ได้นะฮะขอให้เป็นกฎให้เกียรติซึ่งกันและกันให้กับผู้ที่เขาเดินทางมา ส่วนจะจบไม่จบว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจก็โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นั่นคือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรนะครับ ถ้า เพื่อนเพื่อนถูกก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะฮะรถบ้านมือสองขอนแก่น แล้วนะครับผมนะฮะ ถ้าทักมาไม่เห็นผมตอบแสดงว่าไม่รู้ว่าไม่เป็นไรช่วงนี้ไลน์ผมนะฮะทักมาแล้วไม่ค่อยเห็นนะฮะให้โทรมาหาผมนะฮะเดี๋ยวผม เพิ่มเพื่อนแล้วทักไลน์ไปนะครับนะฮะก็อาจจะด้วยเพื่อนเต็มอะไรประมาณนี้ไม่รู้นะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรากลับรถด้านหน้านะครับจะลองใช้ความเร็วอยู่ตอนนี้นี่ครับดูไมค์กับรอบเครื่องนะรอบเครื่องตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมความเร็วก็อยู่ประมาณแปดสิบอันนี้ถือว่าปกติอันนี้คือเกียร์สี่เปลี่ยนนะครับผมนะฮะ เกณฑ์ว่าใช้งานได้หมดนะครับเลขไมล์ขึ้นปกติ อุณหภูมิขึ้นปกตินะครับระดับน้ำมันก็ใช้ได้เกจระดับมันใช้ได้นะครับนี่ใกล้จะหมดแล้วเตือนแล้วนะครับว่าขึ้น สีเหลืองแล้วนะครับต้องเติมน้ำมัน อ่า อ่าลองกลับรถนะครับผมนะฮะกลับรถปล่อยมือนะฮะ อ่าคืนศูนย์ดีนะครับไม่ได้หมุนช่วย นี้แสดงว่าระบบช่วงล่างลูกหมากต่างๆยังดีศูนย์ยังดีนะครับ อ่าลองกดคันเร่งนะฮะตอนนี้ลองกดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เสียงจะเปลี่ยนทันทีถ้ากดแสดงว่านั่นคือรอบเครื่องมานะครับอัตราเร่งแสดงว่ามาปกตินะครับ ถ้ากดแล้วไม่มาอืดหน่วงแสดงว่าระบบยังมีปัญหาอยู่นะครับผม นะก็ประมาณนี้อัตราเร่งมาแน่นอนวิ่งดีแน่นอนนะฮะถ้ารถพวกนี้ถ้าเอาแบบปูดปาร์จะเอาแบบ ขับดีประหยัดขึ้นมาอีกนะฮะผมแนะนำนะฮะ remap นะครับผมนะฮะอันนี้ผมเคยอันนี้คือการเคยใช้มาก่อนนะฮะผมไป remap ก็ อ่าไม่ได้เน้นแรงเน้นควันดำนะครับเอาเราไปเน้นว่าประหยัดน้ำมันอัตราเร่งเพิ่มแรงม้าขึ้นอีกนิดๆนะครับผมนะฮะ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้จาก เก้ากิโลลิตรสิบกิโลลิตรก็จะได้สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับผมนะฮะแล้วก็เวลาเร่งแซงก็จะขาดขาดหน่อยนะครับก็ไม่จะไม่มันมันจะไม่คาราคาซังไม่น่ากลัวนะครับแซงพ้น อ่ะเดี๋ยวกดคันเร่งอีกรอบนะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะเสียงเปลี่ยนทันทีนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวก็ร้อยยี่สิบนิดๆนะครับผมนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสนใจรถสวยๆแบบนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโทรมาได้เลยนะครับนะฮะดีที่สุดคือการโทรผมรอรับอยู่ตลอดถ้าผมไม่ได้รับผมจะโทรกับลูกค้าตลอดนะครับก็ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม อ่ะประมาณนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับหารถใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ